อันนี้คืออะไรเลือกกระถางต้นไม้กับเลือกนกเหรอ เลือกกระถางต้นไม้ถือวะ ใส่ไปเล่นลงไปแล้วเป็นไงต่อโอ้โหโตเป็นต้นไม้วะ
โตไปเป็นไก่มั้งไอ้เหี้ย
อย่างนี้ต้องรดน้ำแล้วให้มันโตเป็นผักใบเขียว ที่ทำไมมึงไม่โตเป็นผักใบเขียววะ อืมอะไรอะกล่องก็กล่องก็อะไรวะลูกบอลลิงเหรอ เลือกกล่องไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอ้ยกล่องครอบไปแล้ววะ ไปต่อไปก็ปากกาแล้วกันใช่ปากกาปะอ๋อสีเทียนด้วยว่ะ ไประบายสีไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นมันอะ
Nope.
อะไรเนี่ยรังผึ้งอะกับหัวหมูไหว้เจ้าเหรอเลือกหัวหมูไหว้เจ้าหรือวะ อะไรอะหัวใจกับหัวใจหักเหรอ อืมเลือกเลือกแตกแยกเลยวะ <laughs> เฮ้ยมันกลายเป็นกอริลลาไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วคือมันก็กลับมาเป็นเมล็ดโง่ๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ถ้ารอบนี้เลือกหัวใจมันจะเป็นไงวะ โอ้โห ไปรอบนี้เลือกนกบ้างดิจะเป็นไงเนี่ย นกมาแล้วไงต่อ อืม เอาแดกไปแล้ว <laughs> แดกเมล็ดกูไปแล้ว อะไรอะไข่ใหญ่ไข่เล็กเหรอ อืมเลือกไข่เล็กก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โหนกกูหายไปไหนเนี่ย อะไรเนี่ยแครอทเหรอเลือกแครอทตกลงมาเดี๋ยววะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยไข่กระทะออกมาแล้ว เอา เอาแล้วไข่วิ่งหนีไปแล้วอ่ะ <laughs> เอา <laughs> ลองเลือกโบลิ่งนี้เป็นเป็นยังไงวะ <laughs> โอ้โหต้นไม้กูแตกไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะหน้ายิ้มเหรอเลือกหน้ายิ้มดูวะ โอ้เติมหน้ามาแล้ว อะไรสมองก็หมวกเหรอเลือกสมองดูวะ โธ่ โอ้โหสมองมันออกมาอย่างนี้เลยเหรอ ต่อไปลองเลือกอันไซด์ดิจะเป็นไงนะ อืม อันเสร็จแล้วไงต่อเนี่ย แล้วมันก็กลับเป็นแบบเดิมอะนะ <laughs> วันนี้มันแย่โตไหมเนี่ย
A few moments later.
ไปตัดกล่องแม่งไปเลย ตัดกล่องมาแล้วไม่ได้เจออะไรป่ะวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เลื่อนขวานี้จะเป็นไงน่ะ <laughs> มันดูดอกกุหลาบกูไปแล้ว โอ้โหแล้วกลับมาเป็นเมล็ดเหมือนเดิมเลยนะ รอบนี้ลองเลือกไข่ใหญ่บางนี้จะเป็นไงวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเทวดากับปีศาจอะไรอย่างงี้ป่ะ เลือกเทวดาดิวะ <laughs> แล้วหลอดไฟมาจากไหนก่อน โอ้โหมาเป็นตัวเลย <laughs> มึงก็สยองเกินอะไรอะไข่ไก่กับช้างเหรอเลือกช้างดิวะ ใส่ขวดยาไปแล้วตายเลยวะเนี่ย
Nope.
เอ้ยเอ้ยยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ โอ้โหเอ้ยเย็ดเข้ เอ้ยไปแดกไปมุมไป <laughs> เฮ้ยทำไมมึงกระจอกอย่างงี้วะ ทางขวาคืออะไรอมยิ้มเหรอเลือกอมยิ้มดูวะ
レロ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 。
มึงมีปากกับเขาด้วยนะ ไปเลือกเขี้ยวเลือกเขี้ยวซ้ายดิ โอ้โห จบแล้วปะเนี่ย ไปมึงจะสู้แมงวันได้อีกวะเนี่ย
Nope.
ไปกินมันเฮ้ย โอ้แมงวันมันคือเดือดแท้วะ แล้วมึงจะแยกร่างอย่างนี้ไม่ได้นะ กดเลิกผีไปดิไม่เป็นไงวะ
Huh?
แล้วลองรอบนี้ลองเลือกผักใบเขียวดิ เป็ดโผล่แบบไหนวะเนี่ย เอ้ยนี่ไงผักใบเขียว
Huh?
อะไรปากกายางลบเหรอเลือกปากกาดิวะ เอ้ยดินสอดิ ทำอะไรน่ะ เอา <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ดินสอกูกลายเป็นตะเกียบ <laughs> ได้ไงวะเนี่ย